งบการเงิน งบการเงินเป็นรายงานทางบัญชีที่แสดงฐานะการเงิน ผลการดำเนินงานของกิจการ การเปลี่ยนแปลงของเงินสด และส่วนของผู้ถือหุ้น ในรอบปีบัญชีที่ผ่านมา เพื่อใช้ในการตัดสินใจด้านการเงิน งบการเงินประกอบไปด้วย งบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ งบกระแสเงินสด หมายเหตุประกอบงบการเงิน ประโยชน์ของงบการเงินมีอะไรไปดูกัน ผู้บริหารของบริษัทจะใช้ข้อมูลในงบการเงินมาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนปรับปรุงผลการดำเนินงานให้ดีขึ้น ธนาคารหรือสถาบันการเงินจะใช้งบการเงินในการวิเคราะห์ความเสี่ยง และการตัดสินใจให้กู้ นักลงทุนนำข้อมูลในงบการเงินมาวิเคราะห์ประกอบการตัดสินใจลงทุน ผู้ใช้งบการเงิน ผู้ลงทุน ผู้ลงทุนจะใช้ข้อมูลทางบัญชี เพื่อใช้กับการประกอบการตัดสินใจ ว่าจะควรลงทุนในกิจการนั้นหรือไม่ เจ้าหนี้ใช้ข้อมูลทางบัญชี เพื่อประโยชน์ในการพิจารณาให้สินเชื่อ รัฐบาลใช้ข้อมูลทางบัญชี เพื่อเป็นประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีอากร และรวมถึงการควบคุมธุรกิจในด้านต่างๆ